การแสดงชุดที่ 6 ระบำอัปสรสราญ ประวัติการแสดง ระบำอัปสรสราญ เป็นระบำที่คิดและประดิษฐ์ขึ้นใหม่ โดยการนำรูปแบบท่ารำจากท่ารำพื้นบ้านสุรินทร์ประกอบกับท่าฟ้อนที่มีแบบแผนจากนาฏศิลป์ส่วนกลาง ผสมผสานท่ารำตลอดจนการแต่งกายที่พัฒนามาจากปฏิมานวิทยาทับหลังปราสาทศรีขอรภูมิและปราสาทนครวัด ประดิษฐ์เป็นระบำอัปสรสราญ เพื่อประกอบทำนองเพลงกันตรึม ใช้แสดงในงานนักขัตฤกษ์หรืองานมงคลทั่วไป อาจารย์ผู้ถ่ายทอดกระบวนท่ารำ อาจารย์สำรวมดีสม และอาจารย์พิมวลีดีสม อาจารย์ที่ปรึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สราวดี ภูชมศรี แสดงโดยนางสาวณัฐพร รูปพรม